同学们好 อ่ะสวัสดีครับนักเรียนทุกคนก็มาพบกับครูแป้งอีกแล้วนะครับใน อี พี สอง เอาวันนี้เราจะมาเรียนรูปประโยค อ่าประโยคบอกวันเกิดอ่ะ นักเรียนเตรียมวันเกิดของตัวเองมาหรือยังครับอ่ะให้เราไป ชมกันเลยก่อนอื่นครูแป้งจะทบทวนคำศัพท์ให้ก่อนนะครับ มาทบทวนคำศัพท์กันเลยอ่ะมาดูคำศัพท์ที่หนึ่งคำว่า我我แปลว่าฉัน你你你แปลว่าเธอ อ่ะต่อไป ตะ ตะแปลว่าของอ่ะก็คือบ่งบอกว่าของอันนี้คือของฉันนะอันนั้นคือของฉันนะอันนี้คือของเธอนะอันนั้นคือของเธอนะครับเป็นคำเชื่อมบอกว่าสิ่งของของนั้นเป็นของใครนะครับต่อไปเชิงรื่อเชิงรื่อแปลว่าวันเกิดอ่ะเชิงรื่อแปลว่าวันเกิดนั่นเองนะครับอ่ะมาดูวันในสัปดาห์星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัสบดี星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期天วันอาทิตย์หรือ星期日อ่านได้สองแบบนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเดือนอ่ะ一月เดือนมกราเออเย่เดือนกุมภา三月เดือนมีนา四月เดือนเมษายน五月เดือนพฤษภาคม六月เดือนมิถุนายน七月เดือนกรกฎาคม八月เดือนสิงหาคม九月เดือนกันยายน十月เดือนตุลาคม十一月เดือนพฤศจิกายน十二月เดือนธันวาคมนั่นเองอ่ะต่อไปเราจะไปเรียนรู้การ บอกประโยควันเกิดเป็นภาษาจีนกันนะคะ อ่ะมาดู การเรียงวันเดือนปีในภาษาจีนก่อนอ่ะนะคะ ในภาษาจีนการเขียนวันเดือนปีเขาจะเขียนอะไรขึ้นก่อนเอ่ย อ่ะเขาจะเขียนพศขึ้นก่อนนะครับอ่ะเช่นวันนี้ อ่ะปีนี้ปี สองพันยี่สิบสองอ่ะ 二零二二零二十二อ่ะ二零二二นั่นเอง อ่ะ二十二十二อ่ะก็คือสองศูนย์สองสองอ่ะ二零二二年อ่ะ二零二二年คือปีสองพันสองศูนย์สองสองอ่ะเดือนมกราก็คือเดือนหนึ่งอีเย่ ต่อไปวันนี้วันที่ อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่สี่อ่าวันนี้วันที่สี่อ่ะครูแป้งทำในวันที่สี่นะฮะวันที่สี่ภาษาจีนว่าซื่อเฮาหรือซื่อรื่อก็ได้อ่ะวันที่สี่เดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสองนั่นเองนะครับอ่ะคนจีนเขาจะนับเป็นปีคศนะคะไม่อ่าเขาจะนับเป็นปีคศนะคะต่อไปวันอ่าวันนี้วันที่สี่วันที่สี่เอ่อวันที่สี่ตรงกับวันอะไรเอ่ยอ่าวันที่สี่วันอังคาร วันอังคารชิงชีอะไรครับ วันอังคารชิงชีเออร์อ่าเพราะฉะนั้นจะเป็นภาษาจีนบอกว่า二零二二年一月四号星期二อ่าก็แปลว่า แปลว่าวันอังคารที่สี่เดือนมกราคม คศสองพันยี่สิบสองนั่นเองนะครับอ่ะแต่ทีนี้เราบอกวันเกิดเราจะไม่ต้องใส่พศก็ได้นะครับอ่ะมาดูตัวอย่างประโยคนะครับ การบอกวันเกิดของเราอ่ะมาดูประโยค我的生日อ่ะ我的生日是แปลว่าวันเกิดของฉันคืออ่ะ我的生日是อันนี้เป็นประโยคมาบอกว่าวันนี้คือวันเกิดของฉันนะ我的生日是五月七号星期二แปลว่าอะไรเอ่ยอ้าวมาดูข้างหลังก่อนอ่ะประโยคนี้จะแปลจากหลังมาหน้านะครับอ่า星期二แปลว่าวันอังคาร七号แปลว่าวันที่เจ็ด五月แปลว่าเดือนห้าหรือเดือนพฤษภาคมอ่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้อ่ะประโยคนี้มันจะแปลว่า วันเกิดของฉันคือวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมนั่นเองนะครับ อีกครั้งหนึ่ง我的生日是五月อ่ะเดือนห้า七号วันที่เจ็ด星期二วันอังคาร แปลว่าอะไรเอ่ยวันเกิดของฉันคือเดือนห้าวันที่เจ็ดวันอังคาร แล้วมาแปลกันใหม่สลับกันใหม่ก็คือ วันเกิดของฉันคือวันอังคารที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับอ่ะมาดูประโยคที่สอง我的生日是十二月五号星期一อ่ะ十二月แปลว่าเดือนอะไรเอ่ยอ่ะเดือนธันวา五号วันที่ห้า星期一แปลว่า 星期一แปลว่า วันจันทร์อ่ามันแปลว่า วันเกิดของฉันคือเดือนธันวาคม เดือนที่สิบสองอ่ะเดือนสิบสอง วันที่ห้าวันจันทร์ เราก็จะมาแปลใหม่ก็คือ วันเกิดของฉันคือวันจันทร์ที่ห้าเดือน ธันวาคมนั่นเองนะครับอ่ะให้นักเรียนไปฝึกอ่าไปฝึกเรียงวันเกิดของตัวเองเป็นภาษาจีนดูนะครับ เปิด เรียนมาหลังโควิดครูแป้งก็จะ พาพูดวันเกิดของตัวเองนะครับ สอบทีละคนเนาะโอเค วันนี้ครูแป้งก็ขอจบกะคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ วันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะคะครูแป้งขอกล่าวคำว่า谢谢大家ขอบคุณครับ บ๊ายบาย